ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ก็สวัสดีครับ FC ทุกท่านและลูกศิษย์ลูกหาทุกคน คันนี้ก็เป็น X เป็น Nissan X Trail ครับ คันนี้ก็มาจาก บริเวณนี้แหละแถวนี้นะครับ คันนี้เป็น FC อยู่แถวนี้เองนะครับอยู่ใกล้เรานี่เองนะครับ อยู่ที่ซอย 11 นะครับ เป็น FC อยู่ใกล้นี่เองครับ มีปัญหาคือ ปัญหาเขาก็คือน้ำยาแอร์หายครับน้ำยาแอร์หาย วันนี้ก็จะทำการถอดตู้แอร์ครับ นี่ฮะ นี่ก็มาต่อกันอีกวันหนึ่งครับ มาต่อกันอีกวันหนึ่ง มาต่อกันเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ เวรกรรม ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ ออกไปแล้วครับ คอนโซลกลางก็ยกไปแล้วครับ ถอดไปเรื่อยครับถอดไปเรื่อยครับ แข็งเลย แข็งเลยแข็งเลยแข็งเลย แข็งเลย แข็งเลยครับแข็งเลย ดังน่ากลัว ดังน่ากลัว เดี๋ยว ดังน่ากลัว เพื่อความไม่ประมาท ชิดไว้ก่อน เสียงดังหน้า ออกมาทีละชิ้น เอาฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งนี้ก่อน ตัวล็อกอยู่นี่แล้วกดล็อกออก แต่ตัวล็อกนี่จะแข็งหน่อย ล็อกจะแข็งหน่อยต้องหาอะไรกด ที่อาจารย์กดแล้วถึงถอดออก มันแข็งมันแข็ง ทำคนเดียวก็ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เป็นสีแขก สีแขก ติดล็อกเบรกด้วยครับ ก็จะทำงานยากนิดนึง
จักร้อยครับ เติมอันละค่า
เอ้ยโยโยโย เจ๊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 
เต่าเอ้ยเต่าลูกมาจนใหญ่ไม่มีเต่า แดดย่างมีแต่โต๊ะกินนี่เป็นเวลา เงามาแล้ว
ใจดีก็มีอยู่ แน่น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 